ต่อนะครับทุกผู้ชมครับรายการคืนความสุขให้คนในชาติเลื่อนเวลาเฉพาะศุกร์นี้
มาตอนเช้า
มาเช้าวันนี้หลังเคารพธงชาติแปดนาฬิกา
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งจัดรายการออกอากาศเช้าวันนี้ในอีกมุมหนึ่ง
เนี่ยคือสิ่งที่จะต้อง
นะครับ เป็นการนั่ง
เริ่มตัวท่านเองก่อนเพราะฉะนั้นให้
บอก กล่าวชี้แจงถึงภารกิจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช้ ห้าธันวา นะ วันพระราชสมภพ
แล้วก็ใช้อีกมุมหนึ่ง
รองกันซะ
ของทำเนียบรัฐบาลอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ตรงกลางออกมาให้ได้
ประเด็นสำคัญก็คือ นายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนใช้วันที่ห้าธันวาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่ง
เลือกตั้งแล้วจะต้องไป ต่อไปยังไง นะมันต้องเดินต่อ
ประชาชนคนไทยนั้นรวมเป็นใจเดียวกัน
ไม่งั้นก็
ปลองดองและก้าวข้ามความขัดแย้ง
ชนนั้น
โดยเริ่มที่ใจและก็เริ่มที่ตัวเอง
มีส่วนร่วม
โดยเฉพาะการวางกรอบปฏิรูปประเทศด้วยการหันหน้ามาพูดคุยกันโดยให้วันที่ห้าธันวาคมเป็นจุดเริ่มต้น ฟังเสียงดูนะฮะ
ทำยังไงเราจะก้าวข้าม ความขัดแย้งไปได้นะหาจุดร่วมกันในการปรองดองได้ไหมปรองดองก็คือปรองดองนะถ้าทุกคนทุกฝ่ายอยากจะปรองดองไม่ว่าจะฝ่ายการเมืองข้าราชการประชาชนพ่อค้าอะไรก็แล้วแต่ก็ปรองดองกันไปพูดคุย ไม่เคยคุยกันเคยทะเลาะกันเคยเห็นต่างกันก็มาคุยกันก็แค่นั้นนะปรองดองง่ายๆนะมันใจมันต้องเริ่มที่ใจก่อนใครบังคับท่านก็ไม่ได้ท่านต้องปรองดองถ้าใจท่านไม่ปรองดองแล้วใครบังคับมันก็ไม่ปรองดองนะเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะต้องปรองดองเริ่มที่ตัวท่านเองก่อนเพราะฉะนั้นผมอยากให้ใช้เนี่ยห้าธันวาเนี่ยนะ วันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จหัวเนี่ยปรองดองกันซะนะทุกพวกแล้วก็หาตรงกลางออกมาให้ได้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงประเทศเดินไปข้างหน้าระยะที่เราต้องไปรูปใช้เวลาเท่าไหร่แล้วต่อจากนั้นเลือกตั้งมาแล้วจะต้องไปรูปกันต่อไปยังไงนะมันต้องเดินต่อต้องทำต่อไม่งั้นก็เสียเวลาเปล่า
นั่นแหละครับ
ค่ะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังพูดถึงประเด็นของร่างพระราชบัญญัติการชุมนุมในที่สาธารณะด้วยนะคะว่ามีจุดมุ่งหมายในการดูแลทั้งผู้ชุมนุมประชาชนอาจจะได้รับผลกระทบและคุ้มครองเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศก็มีกฎหมายในลักษณะแบบนี้นายกบอกนะคะ
ฟังเสียงดูนะฮะ
ค่ะ
หมายของพรบนี้ก็เพื่อจะดูแลนะครับดูแลทั้งผู้ชุมนุม ดูแลประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการชุมนุมแล้วก็ในเรื่องของการคุ้มครองสถานที่สถานที่ราชการนะครับในการออกกฎหมายฉบับนี้นั้นเราใช้มาตรฐานเดียวกันนะครับอย่ามาคิดว่าเอ๊ะจะทำเพื่อรัฐบาลผมอะไรเนี่ยทำเพื่อทุกรัฐบาลแหละในอนาคตนะใช้มาตรฐานเดียวกับกฎหมายต่างประเทศนะเช่นฝรั่งเศสเกาหลี นะขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาด้านสิทธิมนุษยชนนะครับโดยจะต้องกำหนดรูปแบบการชุมนุมนะเช่นการชุมนุมของผู้ใช้แรงงานชุมนุมทางการเมืองจะทำยังไงชุมนุมเรียกร้องรัฐบาลช่วยเหลือจะทำยังไงนะครับกฎหมายเหล่านี้หรือกฎหมายเรื่องนี้นั้นวัตถุประสงค์คุ้มครองนะครับประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้อง จะได้ไม่เดือดร้อนไม่ได้รับผลกระทบไม่ถูกละเมิดสิทธิพื้นฐานแล้วก็คุ้มครองเจ้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายด้วย แล้วก็เป็นการปฏิบัติการตามหน้าที่นะครับคือไม่อยากใช้ความรุนแรงเจ้าที่ก็ลำบากใจนะเวลาทำเนี่ยแต่มันไม่ทำก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็นหน้าที่เป็นกฎหมายอันนี้พอทำออกไปแล้วเราก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงไม่อยากไม่ต้องการใช้อาวุธใช้อะไรสักอย่างเลยแต่มันก็ไปต้องระมัดระวังนะสำหรับผู้ที่ชุมนุมแล้วเอาอาวุธมาด้วยเนี่ยมันก็ยังมีหลายคดีที่อยู่ในในศาลในกระบวนการยุติธรรมนะที่ผ่านมามี หลายคนอยู่นะเพราะฉะนั้นต่อไปต้องไม่มีไม่เกิดขึ้นเห็นใจเจ้าที่บ้างนะครับลำบากนะไม่ทำก็ไม่ได้ถูกสั่งมาก็ต้องปฏิบัตินะแล้วก็มีเมื่อมีการใช้อาวุธแล้วจะทำยังไงเจ้าที่จะป้องกันตัวตัวเองได้อย่างไรให้ปลอดภัยเนี่ยช่วยคิดหน่อยนะช่วยกันคิดแล้วก็ไปแปลยติกันเข้ามาเสนอเข้าไปในในสนชก็ได้นะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะบางช่วงบางตอนของรายการคืนความสุขเช้านี้ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ในช่วงวันที่ห้าธันวาคมหรือในช่วงเดือนมหามงคลทุกปีเราจะไปได้ปรากฏเรื่องราว